มนต์เสน่ห์ของหนังกลางแปลงเนี่ย เวลาเราเห็นคนดู หัวเราะกับหนัง ร้องไห้กับหนัง แววตามีความสุขกับหนังซึ่งเราเห็นแววตากันเลยเวลาเราฉายกันเนี่ยเขาเคยดูหนังกับคนคนนี้เวลามีหนังที่วัดเนี่ยเขาเคยมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นศูนย์รวมของร้านค้า ร้านค้าที่เป็นขายลูกชิ้นปิ้งขายปลาหมึกย่าง
มอด workpoint today นะครับวันนี้มาดูหนังกลางแปลงเป็นวันแรกนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ฝนมันจะตกแต่ผู้ว่าชัชชาติปัดปัดปัดไปแบบนี้นะครับทุกคนก็เลยได้ดูหนังกลางแปลงที่ลานคนเมืองนะครับซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกนะครับที่ออกมาฉายก็คือ สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองครับ
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆก็เลยอยากอยากมาดู ตอนนั้นก็รู้สึกว่า จีบมีความรักครั้งแรกก็พาสาวๆไปจากหมู่บ้านนี้เราจะเดินทางประมาณสี่ห้ากิโลอย่างเงี้ย จูงแขนไปแล้วก็ ไปทั้งหมู่บ้านเรียกเฮ้ยไปดูหนังไว้บ้านโน้นบ้านนี้ไปกัน เออแล้วก็จะเดินทางไปกันโอ้โหรู้สึกว่าแล้วก็คุยกันตลอดทางเป็นหมู่บ้านแล้วก็จะหอบเสื่อหอบหมอนไป ก็เดินควงคู่กันไปคู่ใครคู่มันจีบท่ามกลางเดือนหงายมีไฟฉายบ้างเดินทางกันไป ก็จีบกันไปอะฮะจีบไปดูหนังไปเออ ตอนดูหนังก็คุยกันไปก็รู้สึกดีตอนนั้นนะฮะตอนผมเป็นเด็กก็ไปกันไปกันจนแบบไปนอนปูเสื่อนอนหน้าจอ ดูจนบางทีหลงหลับพอตื่นขึ้นมาเฮ้ยเช้าแล้วเว้ยเขาหนีหมดแล้วอย่างเงี้ยฮะเป็นยุคแรกๆอ่ะยุคแรกๆจีบผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเรื่องพวก ไผ่สีทองพวกเนี้ย แล้วก็พวกสิงสลาตันพวกเนี้ยครับผมข้างๆจะมีพวกร้านค้าพวกหาบขายของจะมี พวกขนมขนมแบบข้าวเกรียบกุ้งพวกนี้จะมีหมดนะข้าวเหนียว ข้าวพองอ่ะข้าวพองอ่ะนะแล้วจะมีส้มตำพวกนี้จะอร่อยมากแล้วคนสมัยก่อนจะโอบอ้อมอารีกัน น้อยที่จะไปตีรันฟันแทงเวลามีงานแล้วคนจะมีคุณธรรมศีลธรรมมากสมัยก่อนนะสมัยรุ่นผมนะ
หนังกลางแปลงเนี่ยก็คือมัน มันไม่ใช่ให้ให้ความสุขเฉพาะการดูหนังอย่างเดียว มนต์เสน่ห์ของหนังกลางแปลงเนี่ย มันมีเสน่ห์ทั้งคนที่เป็นเป็นคนฉายอย่างพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กมั่นใจว่าคนฉายหนังโรงอ่ะไม่ไม่ไม่อินกับการฉายหนังเท่าคนฉายหนังกลางแปลงคนฉายหนังกลางแปลงที่ที่ยังอยากฉายอยู่เพราะว่าทุกคนยังเสพติด เวลาเราเห็นคนดู หัวเราะกับหนัง ร้องไห้กับหนัง แววตามีความสุขกับหนังซึ่งเราเห็นแววตากันเลยเวลาเราฉายกันเนี่ย เราจะมีความรู้สึกที่เรามีความสุขกับเขาไปด้วย สำหรับในความรู้สึกของคนทำทำอาชีพหนังกลางแปลงนะคนดูก็เหมือนกัน เขาไม่ได้มาแค่เพียงการดูหนัง แต่เขาอยากจะมาดูคนที่เขารักฉายหนัง ก็คือก็คือตัวเรา เขาอยากจะมาพบกัน เขาเคยดูหนังกับคนคนนี้เวลามีหนังที่วัดเนี่ยเขาเคยมาเจอกัน อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นศูนย์รวมของร้านค้า ร้านค้าที่เป็นขายลูกชิ้นปิ้ง ขายปลาหมึกย่าง เวลาเขาดูหนังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบางทีเขาก็ไปหาอะไรรับประทานกัน นี่คือมนต์เสน่ห์ของหนังกลางแปลงที่มันห่างหายไปนานในเมืองกรุง แล้วพี่ตุ๊กก็อยากจะให้มันหวนคืนกลับมา
ผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือซอฟต์พาวเวอร์คือผมว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์เนี่ยครับล้วนแต่มีคุณค่าทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็อย่างในเรื่อง สองสี่เก้าเก้า หรือว่าเรื่องอื่นๆที่ฉายเนี่ยครับผมทราบมาว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในกรุงเทพดังนั้นเนี่ยอาจารย์ชัชชาติเขาก็เลยเห็นว่า กับพี่อุ๋ยเนี่ยครับก็เลยเห็นว่าน่าจะนำหนังต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาฉายเพื่อให้คนเนี่ยได้ได้เสพความสุขต่างๆเหล่านี้กันแต่ว่าก็ต้องบอกว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยครับให้มุมมองแล้วก็ให้แง่คิดแตกต่างกันไปนะครับอยากจะให้ดูแล้วก็สามารถใช้ในการวิจารณญาณในการรับชมนะครับดูว่าอันนี้เป็นง้อแง่คิดในเชิงแบบไหนแล้วก็ปรับมาใช้ชีวิตในประจำวันของเรา
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้